สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวระบบเกมแล้วก็ HappyGachaDay กันนะครับ ในเกม Higan Eruthyll นะครับ เกมนี้นะครับเขาเปิด Soft Launch ที่สิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็แคนาดานะครับ การที่จะเข้าเล่นเกมนี้ต้อง VPN นะครับเอ่อเลือกเป็นประเทศไหนก็ได้นะครับ ใน สาม ประเทศนี้เนาะ ลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะครับ เป็น APK นะครับ แล้วก็เกมนี้จะเป็นเกมแนวเอ่อ Simulation RPG แล้วก็ Collective นะครับ เป็นการสะสมตัวละครแล้วก็จัดให้ไปโจมตีตามที่เราวางแผนไว้ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถลาก skill เข้าไปโจมตีได้นะครับ แต่ตัวละครอ่ะมันจะวิ่งเองนะครับ ตัวละครเรามาดูที่ตัวละครกันก่อน ก็จะเป็นเกรดเหมือนเดิมนะครับ เอส เอ็น อาร์ R แล้วก็ เอส อาร์ นะครับ เอส เอ็น อาร์ ก็จะเป็นขอบสีเหลืองสีทองนี่นะครับ สีส้มนี่เนาะ แล้วก็ เอส อาร์ จะเป็นสีม่วงนะครับ R จะเป็นสีฟ้า จะมีอยู่สามเกรดนี้นะครับ ในตอนนี้เนาะ แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีคลาสอยู่ Guardian นะครับ เป็นตัวแท้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว damage ระยะใกล้นะครับ เป็นพวกดาบใหญ่ พวกค้อน พวกอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ Assassin นะครับ เอ่อ นักฆ่าเนาะ เอ่อ ธนูนะฮะ Assassin มีสองตัวเองเนี่ย ตอนนี้นะ ก็มีทองตัวหนึ่งแล้วก็ เอ่อ เอส อาร์ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ Caster อันนี้จะเป็นใช้เวทโจมตีนะครับ แล้วก็ตัว heal ครับ heal sup นะฮะ สีก็จะมีบอกนะครับ แสงมืด แล้วก็น้ำลมไฟ สามสีนะครับ จะดูตามตามธาตุก็ได้นะครับเนี่ย ไฟนะครับ น้ำ อันนี้เป็นลมแล้วกัน ลมนะฮะ แล้วก็แสง แล้วก็มืดนะครับ เออเอออีกทีหนึ่ง การอัปเกรดตัวละคร เราไปดูที่ตัวละครก่อน ดูตัวนี้นะฮะ อ่า ตัวละครจะสามารถอัปเกรดได้โดยการใช้ตัว อี เอ็กซ์ พี นะครับ เดี๋ยวผมไปตัวที่เลเวลต่ำๆ อ่า นี่นะครับ ก็นี่นะครับ วัสดุ อี เอ็กซ์ พี นะครับ จะมีดัน drop แล้วก็ drop ตามด่านด้วยเนาะ ส่วน skill เนี่ย ก็จะมีตาเอาไว้อัปเกรด skill ครับ แล้วก็จะมีดัน drop ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็มีดัน drop เป็นแต่ละสายอาชีพนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ เอ่อ skill ก็จะมี skill หนึ่งนะครับ โจมตีธรรมดา แล้วก็ passive นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้ basic นะครับ อันบนเนาะ อันล่างก็คือ passive ตรงนี้นะครับ แล้วอันนี้จะเป็น skill ที่เราลากโจมตีเป็น skill แรกนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ตรงนี้จะเป็น skill ulti ส่วน skill ulti นี่นะครับ มันจะสามารถสลับได้นะครับ แต่เราจะต้องปลดล็อก สามสิบ แล้วก็ assign มันให้เรียบร้อยนะครับ คือขึ้นดาวไปนะครับ ให้เกิน สามสิบ นะครับ มันก็จะปลดล็อกเลือกระหว่าง skill นี้นะครับ กับ skill นี้ได้นะครับ เป็น ulti หนึ่งอันเลือกเข้าไปนะครับ สรุปเลยนะครับ ตัวละครหนึ่งตัวจะมี skill อยู่สองตัว ก็คือ skill โจมตี ตรงเนี้ยมันจะใช้ mana รวมนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันจะค่อยๆ gen ขึ้นมา แล้วจะใช้ ulti ได้นะครับ ในตอนต่อสู้นะ ส่วน Awaken ครับ Awaken ก็คือการ เอาเศษนะครับ หาเศษมาแล้วก็ ปลดล็อกลงไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ใช้สิบเศษนะครับ ก็จะปลดล็อกเนี่ยตามนี้นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ ตรงนี้พอถึงจุดนี้จะสามารถเลือก Passive ติดตัวได้นะครับ เป็นเอ่อ buff ติดตัวประมาณนั้นนะครับ เลือกได้สองอัน ใช้อันไหนก็ได้นะครับ สลับได้ แล้วลงไปเรื่อยๆ ถ้าเราได้ตัวอัปเกรดเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ปลดล็อกขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเลือก passive ติดตัวขึ้นไปเรื่อยๆได้ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีอยู่หลายอันเลย ถ้าเป็น เอส เอ็น อาร์ เนี่ยจะมีอยู่หลายอันตรง passive นี่นะครับ จะทำให้เราปรับแต่งตัวละครได้ประมาณหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะ โอเค เกมนี้จะไม่มีอาวุธชุดป้องกันนะครับ จะมีอยู่แค่เนี้ย เข้าไปดูอีกที ดูที่ เอส อาร์ นะครับ เนี่ยจะมีแค่เนี้ยครับ ไม่มีชุดป้องกันนะครับ ต่อไปก็เป็นโหมดต่างๆของเกมนะครับ ก็จะมี Outland นะครับ ซึ่งเป็น dungeon นะครับ dungeon ต่างๆนานานะครับ แล้วก็ Adventure ไอ้ Adventure เนี่ยจะเป็น story นะครับ ไปดูที่ Outland กันก่อน Outland พอเข้ามาก็จะแยกเป็นสองโหมดครับ โหมดล่างกับโหมดบนนะครับ Realm of Fighter กับ Realm of Abundance นะครับ เอ่อ ตรงเนี้ยเรามาดูตรงซ้ายก่อน ตรงนี้จะเป็นดันธาตุนะครับ ก็จะมีลมไฟน้ำนะครับ เอ่อ ตรงนี้เขา จะ drop ตรา ขั้นแรกเนี่ยใช้ตานี่ครับ ขั้นที่สองจะต้องใช้ตานี่ แต่ข้อแม้ของเขาจะมีกักไว้นิดหน่อยก็คือต้องเลเวลสามสิบ ไอ ดี ครับ จะถึงจะปลดล็อกดันเพื่อที่จะปลดล็อกขึ้นไปอีกดาวหนึ่งได้นะครับ ถัดไปก็คงมีไปเรื่อยๆอะครับ ก็เลือกธาตุได้ทั้งหมดนะครับ ห้าธาตุ เลือกลงได้เลย ใช้ Energy ในการลงนะครับ ตรงนี้ เอ่อ แล้วก็ไม่จำกัดการลงด้วยนะครับ ต่อไปด้านขวานะครับ ตรงนี้จะเป็นดันเงินครับ นี่นะ ดันเงินก็เหมือนกันครับ ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆ ตอนแรกก็เข้ามาปลดล็อกเอาเพชรก่อนแล้วกันนะครับ ตรงเนี้ยมันมันกักไม่ให้เข้าละ เพราะเราเราเลเวล ไอ ดี ไม่ถึง สามสิบ นะครับ คงต้องรอ เอ่อ คงต้องใช้เพชรอะเพื่อที่จะรีจี้แล้วก็ลงแล้วก็เก็บเนี่ยดัน อี เอ็กซ์ พี นะครับ ตรงนี้ นี่เป็น อี เอ็กซ์ พี เก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปแล้วก็ปั้นตัวแล้วก็ไปตะลุยด่าน story เข้าไปนะครับ ช่วงแรกนะ ตรงนี้คือมันติดละ ถ้าเอาเพชรไปกาชาหมดก็อาจจะไม่มีการ เอ่อ ไม่มีได้มาใช้นะครับ <laughs> เอากาชาหมด แต่เดี๋ยวเราจะกาชาจนหมดก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ดันต่อไป จะเป็นดัน skill ครับ ไอ้ตรงเนี้ยเอาไว้อัปเกรด skill ครับ ขั้นแรกก็ตรงนี้ครับ สีเขียวสีฟ้าเราคงจะเป็นม่วงทองขึ้นไปนะครับ เนาะ ตามดันเลยครับ นี่เขียว นี่เขียวนะฮะ ไอ้นี่ก็จะมีเริ่มมีฟ้าละนะฮะ ก็เอาไว้อัปเกรด skill เนาะ สุดท้ายครับจะเป็นดันไอ้การ์ดเนี่ยเอาไว้สะสมแล้วเอาไปแลกของใน shop นะครับ ในส่วนของ เอ่อ Realm of Fighter เนี่ยผมยังไม่เปิดนะครับ มันต้องผ่านเนี่ย สี่ขีดสิบสี่ สามขีดเอ่อสิบหกนะครับ มันต้องผ่าน chapter ไปก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวค่อยไปลุยต่อกัน ต่อไปก็เป็น Adventure นะครับ ในเรื่อง Story ก็จะมีอยู่สองโหมดเหมือนกัน โหมด Fantasy Land นะครับ กับ Real World Real World นี่คือเป็นโลกจริง พอเราเข้าผ่านเนี่ย เออมันเป็นเหมือน story นะฮะ อันนี้นะ story พอเราผ่านไปแล้วอ่ะ เราจะกลับเข้าไปเล่นได้อยู่ แต่จะไม่ได้อะไรนะฮะ มันเหมือนแบบให้ผ่านไปเพื่อที่จะปลดล็อกนะครับ ตรงนี้ เนี่ย อันนี้ผ่านแล้วนะครับ เข้าไปเล่นได้ แต่ไม่มี ไม่ใช่การฟาร์ม ไม่ใช่อะไรเลย ก็คือแค่เข้าไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้คือให้ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ ผมถึงฉากโลลาน่าเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะ เอ่อ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่ามันให้เราไปไหนต่อ เราแค่กดตรงนี้ครับ มันก็จะติ๊กมาให้อ่าคลิกตรงนี้นะ Fantasy Land นะ เราก็คลิกเข้ามา อ๋อ ตรงนี้เหรอเนี่ยฮะ ส่วน Fantasy Land เนี่ย เราจะสามารถเข้ามาฟาร์มเก็บของได้นะครับ เป็นดันฟาร์มใช้ Energy ปกตินะครับ เออผมถึงฉากสองนะครับ นี่เข้าไปดูที่ฉากหนึ่งได้ แล้วก็คลิกไปที่แต่ละฉากที่เราอยากจะฟาร์มได้นะครับ อยากจะได้อะไรนะครับ นี่หนึ่งขีดสิบหกนะครับ เข้าไปดูว่า reward เอ่อ นี่คือครั้งแรกนะครับ แล้วก็นี่ในส่วนของสุ่มมันก็จะได้ตามนี้นะครับ ไอ้พวกนี้จะไม่ได้ละเคครั้งแรกนี่นะครับ นี่เข้ามาฟาร์มได้นะครับ แต่ในส่วนของ Auto Battle ของเกมนี้ <coughs> เขาทำมาได้โอเคเลยผมว่า เพราะว่านี่นะครับ เราจะฟาร์มด่านไหนใช่ไหมสมมุติจะเอาเป็น stage หรือว่าอยากได้ item ถ้าเราอยากหา item เราก็เข้าไปดูนะครับ แปะ อยากได้อะไรวะ สมมุติว่าผมอยากได้ตราของธาตุไฟแล้วกันปุ๊บ นี่มันจะบอกว่าให้มาด่านนี้เลย ตรงนี้เลย เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ก็กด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 ตรงนี้ใช้พลังงานหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ ตรงนี้ผมมีอยู่สี่สิบหกนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เอา item ใช่ไหม เราอยากรู้ว่า stage ไหนมัน drop อะไรนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ครับ Main Story Fantasy Land นี่นะครับ หรือว่า Outland นี่นะครับ ไอ้ Fantasy Land เนี่ยเข้าไปได้ เนี่ยนะครับปึ๊บเข้าไปดูได้ นี่ ฉากหนึ่งนะครับ มันก็จะมาให้หมดเลยหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสองนะฮะ จะ drop อะไรบ้างตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูอีกทีดินี่นะครับ แล้วก็อันนี้ดันกิจกรรมก็มีให้นะครับเนี่ย นี่นะ นี่ Burning Phoenix นะครับ นี่เป็นดันกิจกรรม ตรงนี้ก็เป็นการเพิ่มความสะดวกสบายให้ไปอีกอีกแบบหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เข้าไปที่ตัวละครแล้วกดที่ item ก็ได้ มันก็จะมี shortcut ให้เหมือนกับเกมทั่วไปนะครับ โอเค เราลองเข้าฉากต่อสู้สักฉากหนึ่งนะครับ คือผมเล่นถึง ผมเล่นมาสองวันนะครับ เกมนี้ก็ติดอยู่ที่นี่ครับฉากนี้มันจะเป็นบอสนะครับ แต่ตอนเนี้ยผมไปปั้นแล้วก็เก็บค่าพลังมาให้ให้มันเกินที่เขาต้องการละนะครับ ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะ อ่า การต่อสู้ก็จัดทีมได้สี่ตัวนะครับ นี่นะครับ เอ่อ ที่เรามองเห็นเนี่ย ไปดูที่ formation ก่อน เอ่อ พลังของศัตรูในฉากเนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ ของผมมี ห้าพันสี่สิบแปด นะครับ โอเค ต่อไปก็เราเลือกตัวละครได้สี่ตัวนะครับ แล้วมันจะเป็นเนี่ย การเชื่อมโยงนะครับ ที่เราจะโจมตีอย่างตัวเนี้ย ตัวสีเอ่อธาตุแสงตัวเนี้ยมันจะโจมตีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ตีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้สามตัวจะถูก ตัวนี้จะถูกลุมด้วยตัวสามตัวนี้นะครับ โอเค ถ้าเราสลับ เอาตัวนี้มาวางตรงนี้นะครับ มันก็จะโจมตีแบบนี้ ในส่วนของมอนเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่ให้ไม่ให้เราเห็นไอมอนว่ามันจะโจมตีตัวไหนนะครับ ก็เบื้องต้นก็โจมตีตัวด้านหน้าเนาะ เราก็สลับแบบนี้ได้นะครับ ให้มันลดการโจมตีไปแล้วก็ เอ่อ อันนี้เข้าไปใกล้หน่อยก็ได้ เอาตรงนี้แล้วกัน สองต่อสอง แบบนี้นะฮะ หรือเราจะต้องการให้มันตีตัวเดียวไปเลยก็ได้เนี่ย ลุมไอตัวนี้ให้ให้ตายไปก่อน แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวละครก็เลือกเอาไปวางได้นะครับ แต่ในบางฉากนะครับ มันจะมีตรงพื้นอ่ะ ในในฉาก story เอ่อธรรมดานะครับ มันจะมีพื้น buff ให้ เพิ่มป้องกันเพิ่มโจมตีให้เราเลือกวางตามความเหมาะสมนะครับ โอเค confirm นะครับ ให้มาลุมตัวนี้ก่อนนะฮะ กดสู้อีกทีนึง เดี๋ยวผมปรับให้เป็น หนึ่งเอ็กซ์ แล้วก็ปิด auto นะครับ การโจมตีนะครับ ตอนเนี้ยมันจะเป็น real time เลย มันจะหยุดไม่ได้ ยกเว้นเราจะมากด pause ตรงนี้ นี่นะฮะ เอ่อ ให้เราลากการ์ดเมื่อพลัง mana เต็ม แล้วก็เลือกโจมตีนะครับ มันก็จะมีขอบเขตโจมตี ตัวนี้อ่ะตัวนี้เป็นตัว damage นี่จะโจมตีได้ทั้งหมดนี้เลย แต่ใช้ mana เยอะนะครับ ใช้พลังงานเนี่ยเยอะ Energy ก็หกก็กดเลยครับ
砕けなさい。
นี่นะครับ ส่วนตัว heal ปุ๊บ ให้เรากดที่ heal แล้วก็อ่ะมันผ่านมันผ่านไปก่อน พอผ่าน wave พลังงานก็จะเต็มนะครับ เลือดเต็มหมด ตายก็จะถูกชุบขึ้นมานะครับ โอเค ไปต่อไปต่อ ไอ้ตัวนี้มันง่าย แต่ตรงบอสอะมันยาก ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่บอสนะครับ เป็นแค่รองบอส ก็เหมือนเดิมนะครับ formation เดิม เดี๋ยวเราลองใช้
恐れていられないんだ。
โอเค ตัวนี้นะครับจะเป็น damage ระยะใกล้ ดาบใหญ่ ในส่วนนี้เป็นใช้พลังงาน Energy นะครับ รวมกัน แต่ว่าในส่วนเนี้ยจะเป็นท่าใครท่ามันนะครับ ถ้าเต็มก็จะกดใช้ได้เลยนะครับไม่ฮิวนะครับ อ่ะกดไปละโอเค ตัวนี้เป็นตัวปืนแล้วก็ยิง นี่เป็น เอส เอ็น อาร์ ครับ ค่อนข้างจะแรง แล้วก็ประมาณนี้ลากแล้วก็จะมีขอบเขตการโจมตีให้นะครับในแต่ละตัว ตัวนี้จะโจมตีแรงไกลด้วย
悩みは吹き飛ぶ。
ได้วงกว้าง อ่ามอนมันมีเกราะแตกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้องโจมตีเข้าไป จะโดนหนักเข้าหน่อย
ゴミ箱にお帰りよ。
เหลือสองหลอดแล้วแล้วค่อยๆไป เราไปจนถึงบอสเลยดีกว่า โอเค หลังจากนี้ผมจะ auto แล้วนะครับ แล้วก็ปรับคูณสองไป
レディーチンにピントを合わせて。
มันจะเป็น wave wave ครับ ในฉากนี้จะมีหลาย wave นี่นะ อย่างที่บอกเราจะบังคับ ตัวละครพวกนี้ไม่ได้เลย ในฉาก wave แบบเนี้ย ก็คือมันมันจะโจมตีในแถวนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ให้เราหลบมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาตั้งแบบเนี้ย คือโดนโจมตีก่อนตั้งแต่เริ่ม turn เลยนะครับ เริ่มสู้เลยนะครับ ก็ให้เราลงมาแบบนี้ปั๊บ แบบนี้ แบบนี้ซะ นี่ก็ได้ โอเค ไปเลย มันเป็นการวางแผนนะครับ ให้ตัวละครเข้าไปต่อสู้ เอาตัว auto เลย <laughs> ก็สนุกดีครับ เกมนี้ภาพสวยด้วยเนาะ
運命の風よ。
นี่นะครับ ทางซ้าย skill เต็ม ulti เดี๋ยวมันกดใช้ ยิงปุ้ง ไปต่อไปครับ
こういう報酬もあるんですね。お疲れ様です。
ทุกฉากทุก wave เราต้องมากด next ไปนะฮะ เนี่ยบอสมันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ confirm ว่าอ่ามันเปลี่ยนการโจมตีแล้ว เริ่ม wave นะครับ เราก็สลับมาตรงนี้หน่อยก็ได้ ให้มันมาด้านนี้ ห่างๆหน่อย ทีนี้ก็ไปช่วยเพื่อนตรงนี้ ปึ๊บไปเลยครับผม เอ ไอ ในเกมนี้ถือว่าไม่โง่นะครับ หรือว่าโอเค
みんな怖がることはありません。
เนี่ย
砕けなさい。
รู้สึกว่าผมตายไปหนึ่งอ่าไม่ตายเกือบอีกนิดหนึ่งโอ้ยอย่างนี้จะสู้บอสได้เหรอเนี่ย
素晴らしい指揮でした。このまま進みましょう。
เวล max ขึ้นแล้วครับ ยี่สิบห้าละ เหลืออีกสอง wave โหตัวนี้ใช้ธนูนะฮะ ปึ๊บ ไม่มี buff อะไรพิเศษนะครับ ก็ กดมาไว้เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวตัวนี้มันโดนลุม ต้องแยกมันออกมานะฮะ ออกมาจากกัน นี่แหละ เอ่อธาตุมีส่วนสำคัญด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีบอกธาตุไว้นะครับ คลาส แล้วก็ธาตุที่แพ้กันนะ
運命の風よ。
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ฮิว เฮ้ยขึ้นมาเพียบเลย
あなたたちの運命、
อันนี้ฮะถ้าเอ่อเป็น cutscene ก็คือเป็น
私の審判を下します。
ulti skill นะครับ
素晴らしい指揮でした。
ผมอยากเห็นว่าถ้าเลเวลสามสิบแล้วอ่ะ
このまま進みましょう。
ulti skill skill ที่สองอ่ะจะเป็นยังไงนะครับในแต่ละตัว เดี๋ยวพยายามเล่นอยู่นะครับ อ่าบอสแล้วครับ ปั๊บ ได้เลยไม่โดน โอเคเว็บสุดท้ายสุดท้ายไหม เรียบร้อยครับ ไปต่อกันอีกสักเว็บแล้วกันเนาะ เออ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับไป มันมีการเชื่อมโยง skill เออ buff กันด้วยนะ ลุยจนกว่าจะตายหรือว่าลุยจนกว่าจะ ถึงบอสเลยแล้วกันนะครับ
僕は守れなかっ
ตายไปสองอ่ะ
た。あなたたちの運命、私の審判を下します。
โอเคยังผ่านนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปได้อีกสักกี่เวฟนะครับดูทรง
素晴らしい指揮でした。
จะไม่ไหวแล้วค่าพลัง
このまま進みましょう。
ก็ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านก็ออกไปกาชาครับแล้วก็เอาตัวมาอเวกนะครับเอาเศษมาอเวกตัวแล้วก็มันก็จะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็จะไปได้เองตอนนี้คือมันเหมือนว่ามันติดแล้วนะฮะ ปึ๊บไปเลย
一掃しましょう。
ตึงมือมากครับตรงนี้ แต่ก็อาจจะปรับทีมเองได้นะครับ อาจจะใส่ฮิลสองมาก็ได้นะครับ ต้องค่อยๆปรับดู ตายไปสองอ่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหว โอเค เรียบร้อยครับ ทีมผมอะเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับ ระบบการต่อสู้ก็ประมาณนี้นะครับ ไป เราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับ เรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay กันแล้วนะครับ ในตู้นะวันเปิดเซิร์ฟนี่นะครับ เอ่อ เป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เขาเปิดได้สองวันเนาะ ตู้แรกนะครับ จะเป็นตู้การันตีนะครับ แต่ว่าต้องใช้การ์ดสุ่มนะครับ การันตีเนี่ย ยี่สิบ ครั้งนะครับ จะได้ตัวละคร เอส เอ็น อาร์ หนึ่งตัวนะครับ เข้าไปดูกันก่อนเนาะ เอส เอ็น อาร์ ที่อยู่ในตู้เนี่ยจะมีอยู่แค่ห้าตัวนี้เท่านั้นนะครับ rate จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เอส เอ็น อาร์ นะครับ R เอ่อ เอส อาร์ จะอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ R จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ตรงนี้จะดูได้ว่าเขาการันตีให้นะครับ ยี่สิบ ตัวละครนะครับ ตู้นี้เนาะ ตู้ถัดมาครับ จะเป็นตู้กิจกรรมในช่วงนี้นะครับ ก็คือ เอ่อ เป็นตู้ของน้องคนนี้แหละนะครับ เข้าไปลงดันกิจกรรม ซึ่งมีอยู่ตรงหน้าล็อบบี้นะครับ แล้วก็เก็บเศษขนนกมากาชานะครับ เอ่อ มันจะมีแลกของได้นะด้วยเนาะ ใน ในนี่ของเขานะครับ แต่ว่า rate ของเขาจะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ เอส เอ็น อาร์ ก็ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีโอกาสออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ใน สองเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตู้ถัดมาครับ จะเป็นตู้พิเศษ เอ่อ เป็นตั๋วพิเศษนะครับ เขาแจกมาให้ก็ หกพัน เนี่ยเลยนะครับ สามพัน สิบ ครั้งนะครับ ตัวละครน้องคนนี้เลย เข้าไปดูเนาะ นี่นะครับ เอส เอ็น อาร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในนี้ครับ เพราะว่าทั้งหมดอ่ะ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วมีน้องคนนี้อยู่ด้วยนะครับ แต่เขาบอกว่าน้องคนนี้ได้ ห้าสิบ ก็คือ หนึ่ง ครึ่งหนึ่งของ ห้าสิบ ก็คือ หนึ่ง เนาะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ กับ R ก็เท่ากันนะครับ สรุปก็ S เอส เอ็น อาร์ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เพิ่ม rate ตัวนี้เนาะ ตู้ถัดมาครับ จะเป็นตู้ปกตินะครับ ธรรมดาเลย ไม่ได้เพิ่ม rate อะไรของตัวไหนเลยนะครับ ทั้งหมด เอส เอ็น อาร์ จะอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันหมดเลยนะครับ เอส อาร์ สิบเก้า อาร์ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เพิ่ม rate แล้วก็ไม่มีการเอ่อการันตีด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ตู้สุดท้ายครับ จะเป็นตู้เพิ่ม rate ของตัวนี้ครับ นี่นะฮะ เหมือนกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน ใน สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ผมม่วงนี่เนาะ นี่นะ ก็วันนี้วันนี้เราจะสุ่มตู้นี้ดีกว่านะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ให้สุ่มตัวนี้ไปเรื่อยๆดีกว่า เพราะมันอย่างน้อยๆมันการันตียี่สิบตัวละคร ยี่สิบ ครั้งนะครับ ก็จะได้หนึ่งตัวนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรทค่อนข้างจะน้อยนะครับ เอ่อตั๋วนะครับ สามารถ ซื้อได้ในช็อป มันจะมีลดราคาอยู่ ผมแนะนำให้มาซื้อตรง เอ่อเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อน โอเค นี่พวกนี้เป็นของที่ตามเลเวลนะครับ ของรางวัล เอ่อแลกซื้อตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้เขาใช้เพชรนะครับ นี่เป็นเพชรแล้วกันนะ ผมเรียกว่าเพชรแล้วกัน หกสิบ อันนะครับ หนึ่งใบ ได้หนึ่งครั้งนะครับ ก็กดไป ต่อไปอีกอันนึงนะครับ มันเป็นตู้ เอ่อเขาเรียกว่าเพชรเติมนะครับ เพชรเติม เอ่อ เรากดซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าซื้อมันจะเด้งไปที่การซื้อเพชรเลยนะครับ ก็ซื้อได้แค่ หนึ่งใบ เพิ่มเข้ามาก็กลายเป็นสี่ใบนะครับ แล้วถ้าเราสุ่มแบบนี้ ก็หนึ่งใบเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพชรนะครับ เขาใช้ แต่เมื่อกี้เราซื้อมาได้นะครับ ประมาณหกสิบ เพชรใช่ไหม โอเค เพิ่มมาซื้ออีกหนึ่งใบนะครับ เออ ให้เราลากนะครับ ปึ๊บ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  เอาแค่นี้พอ ฟ้าจะม่วง แล้วก็ทอง โอ้
はじめまして。
หนึ่ง อาร์ นะครับ
国会の虚像は崩れました。
หนึ่ง อาร์ก็จะได้เป็นเศษเนาะ
今後。
白鳥さんと私をここに置いて。
โอเค ม่วงมาหนึ่งนะฮะ
国会の虚像は崩れまし。
มาอีกหนึ่ง
こんにちは。
国会の虚像は崩れま。
โอเค
ロコが来ましたよ。
ก็เอาไป awake เนาะ
エルウォガー同盟から。
国会の虚像は崩れ。
อ่า เรียบร้อยนะครับ สรุปก็ สอง เอส อาร์ นะครับ เป็นนักฆ่าหนึ่ง แล้วก็ healer หนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็กลายเป็นเศษเนาะ ตัวที่ยังไม่ได้ซ้ำ โอเค ต่อไปนะครับ ผมเหลืออีก สี่พันเก้าร้อย นะฮะ เก้าร้อย นะครับ ได้อีก ห้า ครั้งก็สุ่มได้ สิบ ตัวนะครับนะ ก็เหลืออีก ครั้งหนึ่ง เอส อาร์ แน่นอนนะฮะ อ่ะ ไป เก้าร้อย เพชร มีทองทองอยู่ตรงเนี้ย ชัดๆเลย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ มันยังไงมันก็ได้ ลองดูดิ อืม แสงเป็นสีทองชัดเจนนะครับ แล้วก็ปิ้ง แล้วก็ แต่ว่าจะได้สองตัวหรือเปล่า อ๋อ เป็นอย่างนั้นนี่ ทองมานะฮะ หนึ่งตัว อ่า
はじめまして。
อ่า
こんにちは。こ
อืม
はじめまして、旦那。
คงจะต้องอัพ เอส อาร์ หรือว่า อาร์ ไปใช้นะฮะผมว่าอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจะ
私はウ
awake ได้ไง
ロコが来ましたよ。
เอส เอส อาร์ คง awake ยากเหมือนกัน
同盟から。エルウォガー同盟から。
เอ้ามาแล้วครับผม
この子はマーチヘア。この子はチェシャ。
เอ่อ เป็นตัวเวทนะครับ
恥ずかしがり屋のパート。
หนึ่งตัว ก็ได้ ม่วงหนึ่งทองหนึ่งนะครับ ทองการันตีเนาะ โอเค ต่อไปเราไปดูว่าตู้การันตีจะมีอีกไหม โอเค ตู้การันตีหายไปแล้วนะครับ แล้วก็เหลือเพชรอีก สี่พัน เพชรเนาะ อืม นี่ด้วย เออ ตู้นี้ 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 ตู้นี้เราข้ามไปนะ ตู้ไอ้กิจกรรมนี้เราข้ามไปก่อน นะครับ เราเอาตู้นี้ สุ่มได้ ยี่สิบ ตัวครับ อ่า ทองอะ ทอง ผมลองลากแค่อันเดียวแปะแล้วกัน ไอ้ลากเนี่ยผมว่ามันไม่เกี่ยวหรอก จะสกิปเลยก็ได้นะ ถ้าคนจริงตอนลากอะ ไม่มีทองอะ ตรงตรงรูปไม่มีทองนะ
これはこれは。
แต่ในเฟืองมีทอง อุ้ยหนึ่งม่วง
こんにちは、団長さん。
เออน่ารักดี
ホネットです。お好きなように呼んでくださいね。
はじめまして、旦那。
こんにちは。エルウォガー同盟。
โอเค R ล้วนๆ เอส อาร์
私はクエン。
เฮ้ย ไม่มี เอส อาร์ เหรอ เห็นทองชัดๆเลย โอ้โห ไม่ใช่นะ ไอ้ฟันเฟืองหลอกเราได้นะฮะ ก็หนึ่ง สอง เอส อาร์ นะครับ เดี๋ยวดูดีๆอีกทีดิ อ่า ต่อไปนะครับ เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็สีทองเหมือนกันนะ สงสัยไอ้ตัวนี้เป็นแบบนี้แล้วล่ะ งั้นผมก็ลากเยอะๆแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้คงเป็นจุดที่บอกสุดท้ายครับ คงได้แค่แต่ม่วงเนาะ ถ้าทองมันก็จะปิ้งทองเนี่ย
はじめまして。
エルウォガード。
อ่า
私はクエン。
นักฆ่านะฮะ
はじめまして。
こんに
私はクエン。
นักฆ่า นักฆ่าอีกตัวหนึ่ง
はじめまして。
こんに
はじめまして。
ไม่มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะ ม่วงก็คือม่วงไปเลย สองตัวครับม่วงนะครับ ตัวเดียวกันด้วยเนาะ โอเค ไอ ตัวนี้หมดไปละนะครับ ตัวนี้หมดไปละ ถ้าจะสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใช้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรในการสุ่ม นะครับ ผมขอข้ามเลยแล้วกัน ผมไปตู้ เอ่อ แต่ตัวเนี้ยเขาจะเพิ่มเหรียญตัวนี้ให้ ตัวนี้เป็นนักฆ่านะครับ ถ้าตู้นี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอาเอาตู้ที่มัน เขาเรียกว่าเป็นรวมดีกว่านะครับ เพราะว่าทุกตัวมีเหรียญเท่ากันหมดเลยดีกว่านะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุ่มจนหมด หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สุ่มได้สองครั้งแล้วกัน ปึ๊บ อีกยี่สิบตัว นะมันจะได้มันก็ได้แหละ ไม่ได้มันก็ไม่ได้ไป สุ่มไปเลย ทองอ่ะ แต่ว่ามันมันอาจจะไม่ทองตรงนี้ ไม่มีครับ ม่วง skip เลย ปุ๊บ
エルボガー同盟
สองม่วงครับ
教官のミレアです。
ไม่มีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยนะ
訓練は私に任せてください。
อ่ะสิบครั้งสุดท้ายครับผม
今後ともよろしくお願いします。
ถือว่าแจกเยอะอยู่เกมเนี้ย ปุ๊บ เดี๋ยวเอาเพชรที่เหลือจะได้เอาไปรีในจี้นะครับ มันรีได้จำกัดต่อวันด้วยนะ ขอทองหน้าอีกตัวหนึ่ง โอ้โห หนึ่งม่วง กิฟ
国会の虚像は崩れました。
โอ้ เรียบร้อยครับผม มีตัวละครใหม่เป็นหนุ่มหล่อมาหนึ่งตัวนะครับ <laughs> โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็โหลดได้ใต้
私はあなたにだけ誓いを立てましょう。
description นะครับ เป็น APK นะครับ แล้วก็อย่าลืม VPN ด้วยนะครับ ก็เข้า VPN เสร็จแล้วก็เข้าเกมแล้วก็สามารถปิด VPN ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเข้าใหม่ก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องเปิด VPN ค้างไว้ก็ได้เนาะ แค่เขาจะเช็คตอนเราเข้าเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย